พี่อย่าทำลายบ้านพลอย
สวัสดีครับพบกับผมเคส Gamer นะฮะ และพี่ก็อย่าทำลายบ้านพลอยด้วย โอเค วันนี้เรามาอยู่ในเกม raycity กันนะครับ
โอ้
ผมจะมาเปิดกล่องสีกันดีกว่า รู้สึกว่าสีดำกับสีแดงมันราคาแพงนะฮะ เลยอยากจะมาลุ้นเอาสีดำกับสีแดง เอ๊ะราคาสีน้ำเงินตอนนี้อยู่ที่ เอ้ย ก่อนจะไปรับชมกันนะฮะ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ให้กับช่องผมด้วยนะฮะ คนดูเยอะมากครับ แต่ยอด sub กับยอดไลค์น้อยเหลือเกินนะฮะ ขอบคุณทุกคนล่วงหน้านะครับที่กดให้เรานะฮะ โอเค ลุยกันต่อ สีน้ำเงินตอนนี้นะฮะ ป่องละเจ็ดแสนใช่ปะอันนี้สีน้ำเงินถ้าเราเปิดคุ้ม สีทองถ้าเราเปิดเราจะเจ๊งประมาณห้าแสนแล้วก็สีดำอ่ะ ถ้าเราเปิดได้อะได้กำไรประมาณสามเท่าเลย แล้วก็สีเขียวก็จะเท่าทุน สีส้มก็จะขาดทุนยับหน่อย สีชมพูก็จะขาดทุนยับเหมือนกัน สีแดงก็จะได้กำไรประมาณเท่าหนึ่ง สีนี้ก็จะขาดทุนประมาณห้าแสนสำหรับสีไทเทเนียม ส่วนในตัวเปิดเนี่ยราคาถังละสองล้าน เราเปิดได้ยี่เอ้ยได้วันสิบเอ็ดอัน โอเค เราจะต้องได้สีแดงกับสีดำเท่านั้น ถึงเราจะคุ้มค่ากดรหัสแบบ โอเค เรียบร้อย ต้องได้สีแดงกับสีดำเท่านั้นนะ แล้วซื้อ มันถ่ายรูปไม่ได้เลย ที่เต็ม ต้องทิ้งน็อตไปอันหนึ่งแล้วกัน โอเค เริ่มเปิดกันเลยดีกว่า เอาแค่สิบอันพอแล้วกันนะ เราลงทุนไปยี่สิบล้าน อ่ะ สีทอง สีทองอันนี้ถือว่าเท่าทุน ไปต่ออันที่สอง อุ้ย สีดำ อันนี้กำไรละ อันนี้กำไรวัน เปิดได้อันนี้อันเดียว เหมือนเราได้วันสามกล่อง อ่า สีส้มอันนี้ขาดทุนยับเลยนะฮะ อันนี้ถือว่าเหมือนเอาเงินไปทิ้ง อุ้ย สีดำมาอีกแล้ว เท่ากับว่าเราเปิดสิบกล่องเราได้กำไรมาหกกล่องละ สีชมพูอันนี้น่าจะประมาณขาดทุนนิดหน่อย สีนี้ขาดทุนย่อยยับ สีส้มขาดทุนย่อยยับเหมือนกัน แค่สีดำกับสีแดงเท่านั้นที่ทำเอ้ย สีดำมาอีกแล้ว อันนี้เราคุ้มละ เพราะเราได้สามอัน เราซื้อไปแค่สิบกล่อง อุ้ย สีดำมาอีกอันละ อันนี้คุ้มสัตว์ละ เราไม่ต้องลุ้นอะไรละ ต่อไปนี้ โอ้ สีแดงมาด้วย คลิปนี้คุ้มจัดเลย โอเค แล้วก็เอาของมารวม แล้วค่อยไปขายทีเดียว ห้ากล่อง อ่า เราเปิดได้กล่องหนึ่งเงินเราหมดพอดี เหลือล้านห้าไว้เป็นค่าภาษี ชอบ อ่า สีส้ม สีส้มอันนี้เจ๋ง โอเค เรามาตั้งขายกันดีกว่า สีดำเราขายได้ประมาณยี่สิบล้าน พอดีกับเงินที่เราเปิดไปเลยเมื่อกี้ ชวบ เห็นปะแพงมาก ยี่สิบ ยี่สิบสี่ล้านดิ ขายสักหนึ่งเก้าห้าแล้วกัน let's go แล้วก็ตั้งขายไปนะฮะ เงินเราหมดแล้ว ยี่สิบสี่ล้านบวกกับสีแดงอีกสี่ล้านห้าเป็นยี่สิบแปด กำไรนิดเดียวเองอะเราเปิดไปยี่สิบสองมั้ง กำไรหกล้านเอง ถือว่าไม่ไม่เยอะนะ หนึ่งสี่เก้า โอเคประมาณนี้นะฮะ แล้วก็กองเชียร์กูเงียบมากนะฮะ แล้วให้กูอยู่ทำไม
<coughs> เจ็บคอให้โว้ย
โอเคโอเคไปละทุกคนประมาณนี้คลิปนี้ก็ถือว่าคุ้มอยู่ลองไปหาเปิดกันดู
เย้เก่งมากได้สีดำตั้งเยอะ โอ้โฮ ตบมือครับ สุดยอดครับ
ไม่ทันแล้ว โอเคทุกคนเจอกันครับบายฮะ
<chuckles> <chuckles>